แม่
ทำการบ้านส่งคุณครู
แม่
พาหนูไปเที่ยว
ไป
นั่งเล่นรถไฟ
แม่
แม่พาหนูไปนั่งเล่นรถไฟ
แม่ แม่ไปเที่ยวกับ ผม ผม แม่ไปเที่ยวกับผม ขึ้น คอ แม่
อืม
ข้ออื่นเราขึ้นเขียนยังไง
คออึนอคึนไม่เอกขึ้นไม่โทขึ้น
คอ
ขอไข่
เอา ขอ ขอไข่
สระอึรู้จักไหมสระอึ
ไม่รู้จัก
สระอึก็คือสระอิมีหาง เอ้ย สระอึมีหัวกลมๆข้างหลัง อ่า แล้วก็มีไม้โท
เฮ้ยแม่
มันต้องเขียนนอหนูก่อนแล้วก็เขียนไม้โท บอกป้าว่าหนูทำการบ้าน
ครับ ครับ
โอเค
เขาทำการบ้านอยู่
อ้าว ทำต่อ แม่ไป
แม่ไปขึ้น
กับ หนูทำการบ้านอยู่
ฮะ
หนูทำการบ้านอยู่ครับ
มาเอาเก้งน้ำสองโก้มาหรอวะ
บอกป้าไปสิว่าหนูทำการบ้าน
ผลไปประมาณสักสิบนาที
ไปทำทำการบ้านอยู่
ทำเสร็จแล้วไป เออ
ไม่ก็ผลจะไปเอาข้าวไปให้เขาเลยลูกไปแป๊บหนึ่งได้ไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยจะเอาเขาไปโรงเรียนข้าวหนึ่ง
โอเค ไปก่อนก็ได้แหละ
ไปก่อนก็ได้มาแป๊บหนึ่ง อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวมาเอาเกงนะ
ครับ
แล้วก็ต้องลุกนะเจ้าน้ำลุกเลย
แม่ไปขึ้น คอ
ขึ้นแม่ไป แม่ไปกับผมขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ อ่ะเอาทำไมเธอ ไอประโยคของเธออันนี้มันซับซ้อนจังเลยอ่ะ ขึ้นรถไฟ เอาเขียนรถไฟ
แม่ ไป ขึ้น
<laughs> แม่ไปขึ้น แม่ไปขึ้นกับผม แม่ไปกับผมขึ้น รถไฟก็ได้ แต่ว่ามันซับซ้อนมากๆเลย มันต้องแบบ
มันซับซ้อนกันหนึ่ง
เออ มันซับซ้อนเกินไปอ่ะ
แม่ แม่ ขึ้น
รถไฟไปกับผม แม่ไป แม่ไป แม่เอ้ยอะไรก็แล้ว
แม่ไปขึ้น
อ่ารถไฟ
รถรอ
กับผม โอเค
รอ กอ รถ เอารอรอทอรถ
รถ รถ ถอถุง เออ ถอถุง
หนูจะเตือนนะ พอไอไฟ
หนูหนูทำอันนี้เสร็จหนูก็ไปหายายเลยเด้อไป
กอ อะ
ไปอยู่กับยายเดี๋ยวแม่ไปส่งโอเคไหม
บอ ไม่
ทำไม ไปอยู่เป็นเพื่อนยายก่อน
กับ
แป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา
ไม่ ไม่
ไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวแม่ไปส่งหนู ไม่ถึงห้านาทีป้าฝนไปส่งข้าวเขาแป๊บเดียว ป้าสงป้าฝนทำข้าวเขา แล้วป้าฝนก็จะไปส่งเดี๋ยวป้าฝนก็กลับมาแป๊บเดียวเอง เอารีบๆทำถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ไม่ ไม่ ไม่ไม่น้อยพูดยากอ่ะ
ยายน้อยพูดยาก ทำไมยายน้อยถึงพูดยากอะลูก ยายน้อยไม่ฟัง
เจโนไม่ฟังเด็กก็
เหรอ ยายน้อยอยากจะเดินเหรอลูก
แล้วพอเดินแล้วก็ช้ากอ่ะ
อ๋อ พอเดินแล้วก็ชักล้มหงายตึ้งเลย
อือ
หนูก็เลยไม่อยากไปดูใช่ไหม ป้าฝนไม่มีคนดูช่วยอ่ะ เอ้า นมสด นมสด ออกไป
อย่ามา
นมสด นั่งลง นั่งลง เออ นมสดนั่งลง อ่า นั่งดูพี่ นั่งดูพี่ นมสด ถ้า ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องมาบังกล้องสิ เออ เธอ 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 ชอบขัดจังหวะคนอื่นเขาจริงๆ พี่เขาทำการบ้านอยู่ไม่รู้หรอฮะ อืม แมวเฮานี่กระเด็น อืม คนนะ นอนเฝ้า นอนเฝ้าพี่ทำการบ้าน
ต่อดีอย่างดี
เอาก็วาดอะไรก็วาดไปสิ
รถไฟ
อืม รถไฟ หนูอยากไปเที่ยวรถไฟใช่ไหมล่ะ ไปไหมล่ะแม่จะพาไป เดี๋ยวให้มีตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวขอให้แบบว่า มันไม่ติดขัดอะไรแล้วแล้วอ่ะ แล้วก็ ค่อยไปเที่ยวขี่รถไฟ จากไหนดี จากอุทุมพรไปสุรินทร์ดีไหม
คุณลิน
อ่า ไปดูเมืองช้างดีไหม ดีไหม
แต่หนูก็อยากเห็น หมูเด้ง
หมูเด้ง หมูเด้งก็ต้องไปศรีสะเกษสิ อืม
สีเกต
ใช่สีเกต สีเกตก็มีหมูเด้งเหมือนกัน
ใช่ แต่ที่แต่พอหนูไปทางหน้าฟุตบาทหนูจะ
เดี๋ยวเขาพาไปดูแน่ๆล่ะหมูเด้งอ่ะเออ
เออ เดี๋ยวเขาจะพาไปดูหมูเด้งตัว
เออ ส่วนแมวเด้งตัวเนี้ยมันจะตกแล้วเนี่ยส่วนแมวเด้งอ่ะมันจะตกแล้วเนี่ยขยับมาเออแมวเด้งมันจะตกที่ไหน เตียงแล้วเนี่ยนะ
มันจะตกหงายหลังปุ้ง
รถไงลังปุ้งวันนี้อารมณ์ดีมากเลยเนาะวันนี้อารมณ์ดีไหมไม่งอแงใช่ไหมทำการบ้านใช่ไหม โอ้โหเลิฟเลิฟให้ทุกคนหน่อยสิ บ๊ายบายผมทำการบ้านเสร็จก่อนนะเดี๋ยวผมมาเล่นด้วยนะ จุ๊บจุ๊บด้วยลูก
จิ๊บจิ๊บ
อืมน่ารักที่สุดวันนี้